ตำเส้นเล็กจั่งใดให้มันแซ่บสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามาตำเส้นเล็กจ้า
พอดีว่าอีญาเลาไปได้ผักกฐินมาเนาะจ้ะเบิ่งมีตั้งแต่หน่วยแก่ๆจ้ะสาวปลาก็เลยเอามาแกะได้แบบหลายจ้ะพี่น้องเบิ่ง
พอดีว่ามี เอฟ ซี เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสาวปลาบอกสูตรตำเส้นเล็กแน่จะตำจั่งใดคือตำเป็นตาแซ่บแท้นี่ล่ะจ้ะพี่น้องตำให้มันแซ่บก็แม่นตำใส่ครกนี่ล่ะจ้าเว้าเล่นจ้ะพี่น้องจ้าก็ตำคือกันล่ะจ้ะกับตำบักหุ่งนี่ใส่เครื่องปรุงคือกันหมดกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องใส่บักพริกกระเทียมมะเขือเทศมะนาวใส่ชูรสลงไปปลาแดกลงไปจ้าอันนี้ชูรสสาวปลายอมใส่ก่อนนะจ้ะเอาไว้ใส่หลังกล่องอีกเทื่อนึงจ้าย่าน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าใส่หลายคือหมกหน่อไม้เนาะจ้าเดี๋ยวสิดราม่าอีกบ่แซ่บจังได้ใส่ชูรสเบิดเป็นห่อเพิ่นนะหมกหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้องก็ยังว่าใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะพอเฮาปรุงได้รสตามใจชอบแล้วเฮาก็เส้นลงไปกับผักบุ้งลวกจ้ะแล้วก็ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง
แซ่บแล้วก็ถอกลงจานจ้ามื้อนี้สาวปลาตำแบบ basic basic จ้ะบ่มี on topping อิหยังทั้งนั้นจ้ะเพราะว่าตำมืดๆค่ำๆไปตลาดหาซื้อลูกชิ้นกับหมูยอบ่ทันจ้ะตำแบบนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะมาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้า